ตั๊กก็จะเอา <coughs> ไข่เจียวลงคนเลยนะคะ ตำซั่วไข่เจียวนะคะ ไข่ครูตั๊กเย็นแล้วให้เย็นนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
คนในครกเลย
คนในครกนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบาย และสวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ <coughs> ครูตั๊กจะทำไข่เจียว คือจะทำไข่เจียวกรอบ และผลปรากฏว่าครูตั๊กก็อยากจะทานส้มตำด้วยเอามารวมกัน ก็เป็น ตำซั่วไข่เจียวกรอบนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะตำซั่วไข่เจียวกรอบจะเป็นอย่างไรนะคะ มาดูกันก่อนอื่นครูตั๊กจะ ทำทอดไข่นะคะ ทอดไข่ครูตั๊กก็ตั้งกระทะให้ร้อนก่อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ น้ำมันก็จะ ให้มันฟูๆหน่อยคงเดิมนะคะ แล้วก็จะบีบมะนาวใส่ในไข่นะคะ ไข่ครูตั๊ก4 ฟองนะคะ มะนาว4 ฟอง แล้วก็ ตีไข่นะคะ ครูตั๊กจะไม่ใส่อะไรนะคะ เพราะว่าครูตั๊กต้องปรุงแบบคล้ายแบบตำซั่วนะคะ ไข่มันก็จะได้ ไม่ต้อง <coughs> รสชาติเค็มมากก็จะไม่ต้องปรุงอะไรมากมายนะคะ ตีไข่ให้ นะคะ
นี่บีบมะนาวแบบอย่างเดียว
<coughs> ให้ฟู ปิดมะนาวอย่างเดียว ทำไมเขาถามไอ้ FC บอกทำไมไม่ทำอาหารอย่างอื่นบ้างครูตั๊กทำแต่ไข่ไข่ไข่มีประโยชน์มากนะคะ ป้องกันอัลไซเมอร์กินไข่ลวกทุกวันกินไข่ต้มนะคะดีมากๆ หมายถึงว่า คนเราต้องทานไข่นะคะ เพราะว่าถ้าไม่ทานไข่แล้วนะคะ ก็จะ แก่ตัวมาก็ความจำก็จะไม่ เก่งนะคะ ต้องเดี๋ยวความจำเลอะเลือน <laughs> ต้องทานไข่เยอะๆค่ะ ก่อนอื่นครูตั๊กก็ตีไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะครูตั๊กก็จะทำไข่เจียวฟูกรอบแล้วค่ะ
แล้วคอนเทนต์ของ เมนูครูตั๊กเนี่ยจะเป็นอะไรที่ทำกินกันในครอบครัวง่ายๆ
ใช่ ง่ายๆค่ะ แล้วก็
ไม่มีวิสมาหลาไม่ยุ่งยาก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอันนี้เป็นสูตรถูกต้องคือเราจะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันว่าบ้านเรากินอย่างเงี้ย
ครูตั๊กก็จะ
ครับ
ทอดไข่เลยนะคะ ไม่ต้องไอกระทะไม่ต้องร้อนนะคะเนี่ยก็ตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟ นี่ค่ะ ใช้ไฟ ปานกลางไปหาอ่อนนะคะ กระทะ
เราเคยทำคลิปนี้ไม่ใช่เหรอมีคนดูเยอะ
ใช่นะคะ
คือมันจะฟูกรอบไม่อมน้ำมัน
ไม่อมน้ำมันน้ำมันก็จะคงเดิมนะคะ
ถูกต้องไหม มาดูกัน จะให้เพื่อนๆ ดูไปเรื่อยๆว่าจะเป็นยังไง
ขณะที่ ครูตั๊กทำไข่เจียวอยู่นะครูตั๊กก็จะโขลกพริกนะคะทำเหมือนส้มตำนะคะนี่ขนมจีนนะคะก็จะ ใส่นี่ค่ะผักชีฝรั่งเพื่อให้มันหอมนะคะหอมแล้วก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวแล้วก็มะขามเปียกนะคะเครื่องส้มตำทุกอย่างนะคะมะนาวสดๆนะคะเดี๋ยวครูตั๊กก็จะโขลก
เอาครกมาตรงนี้จะดูไข่ด้วยไงให้เพื่อนดูไข่ไปด้วย
ไข่มันก็จะกรอบหอมอร่อยนะคะ พริกนะคะใส่ตามใจชอบค่ะเผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ ครูตั๊กใส่3เม็ดค่ะ แดงจินดา3เม็ดพอ มันก็จะเผ็ดอยู่นะเนี่ย
มีคอมเมนต์ดูคลิปก่อนหน้าที่บอก พอกลับมาไข่ด้านล่างไหมเอาไหมก็ไหม <laughs> เราก็ไม่ได้ว่าไม่ไหมใช่ไหม ไม่ได้บอกว่าเป็นสุดยอดฝีมือ อะไรก็เป็นทำแบบบ้านๆเนี่ยนะครับ ไหม้แล้วก็บอกว่าเอาเราก็ทอดไหม้นั่นแหละเอามาดูไข่ไป
ไข่เจียวครูตั๊กก็จะเริ่ม กรอบไปนะคะไม่อมน้ำมันนะ
ปล่อยแบบนี้ใช่ไหม ปล่อยไป ไหม้ก็ไหม้เพราะเราอยากจะต้องการให้กรอบ
ไม่ไหม้ค่ะเพราะว่าไฟของเราเอาปานกลางไปหาอ่อนนะคะ
กระทะเล็กไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะนี่ค่ะ
เอาอย่างนี้แหละ
ไข่ครูตั๊กก็จะฟูนะคะ ไม่ไหม้แล้วนะคะ โอเค ฟูกรอบนะคะ ตั้งไปอย่างนั้นแหละ แล้วก็จะปรุงนี่นะคะ ครูตั๊กก็จะปรุง ส้มตำนะคะ ก็จะใส่ถั่วฝักยาวหน่อย พอ
ผมต้องมองไข่หน่อย
มะเขือเทศ ไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยได้ค่ะ มะเขือเทศนะคะ
ตำซั่วตำซั่ว
แล้วก็ <coughs> น้ำมะขามนะคะ เปรี้ยวมากก็ใส่มาก เปรี้ยวน้อยก็ใส่น้อย ก็ต้องใส่2ช้อนนะ แล้วก็มะนาว
กลิ่นพริก ใส่เปลือกไป ดีแล้วผมชอบ
ก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวค่ะ <coughs> น้ำปลา 2ช้อน
กลิ่นพริกเข้าคอเลย
น้ำปลาร้าค่ะ ไข่ครูตั๊กก็ฟูกรอบอย่างว่านะคะ น้ำมันก็จะคงเดิม นี่ค่ะ ค่อยๆทอดไปค่ะมัน
ไม่อมไม่อม
ไม่อมค่ะเนี่ย เดี๋ยวรอนะคะ
ไม่ต้องไฟแรงเนาะ เพราะเราอยากให้มันกรอบใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เสียงนี่แหละโคเลงโคเลงโคเลง
ใส่น้ำ
เสียงการตำส้มตำ
ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปนะหอมเลย ใครจะใส่ผงนงผงนัวก็แล้วแต่นะไม่ว่ากัน
ชอบก็ใส่
ใส่ชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ใส่แต่ครูตั๊กปลาร้ามันก็อร่อยแซ่บแล้ว
มีผงนัวอยู่ในปลาร้าเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ
มาดูไข่หอม หอมเลยครับ
คุณตั๊กก็จะปิดแก๊สแล้วนะคะ แล้วก็ไข่ขึ้นค่ะ
อืม
รับรองน้ำมันยังคงเดิมนะคะ
แล้วเราก็กรองน้ำมันไว้ก่อนด้วย
นี่เห็นไหมกรอบไหม
กรอบ
อันนี้ให้มันกรอบ อันนี้กรอบมากเลยนะคะเนี่ย ไม่ได้ไหม้นะ กรอบนะคะ
อืม
นี่ค่ะ น้ำมันยังคงเดิม
แต่กระทะนี่มันเก็บความร้อน
กรอบนะคะ น้ำมันยังคงเดิมนะคะ
มันเหลือเหมือนเดิม
น้ำมันยังคงเดิมค่ะ ไม่ได้อมน้ำมันนะ คุณตั๊กก็ปล่อยให้ไข่เย็นก่อนนะคะ
เอาไข่มาชิม
ไข่กรอบนะคะเนี่ย
ไม่มีรสชาติ
เราจะกินให้ดูนะคะ
อืม
กรอบมากค่ะ ตั๊กก็จะเริ่มใส่มะละกอเลยนะคะ ใส่มะละกอลงไป มะละกอคุณตั๊กเอาอะไรใส่หรือเปล่า มันกรอบ แช่น้ำเนี่ยค่ะ น้ำแข็ง มันกรอบมากเลย แล้วก็ใส่นี่ค่ะขนมจีนด้วยนะคะ แล้วก็ใส่
เพราะว่า ไข่เราไม่ปรุงรสเพราะเราจะให้รสชาติของน้ำส้มตำมันเข้าไป
ของน้ำ ผักชีฝรั่งก็จะใส่เยอะๆหน่อยค่ะ
ถ่ายภาพโยนน้ำลาย FC กัน
หอมมากเลย พอละค่ะแค่นี้ ซั่วจริงๆ ตำซั่วชิมหน่อย แซ่บหลาย ก็คือ ขอใส่ปลาร้า คุณตั๊กก็จะเนี่ยหน้ากรอบนะคะเนี่ย กรอบมากเลย เห็นไหมกรอบ
ฟูกรอบ
หั่นครึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ครูตั๊กก็จะเอา <coughs> ไข่เจียวลงคนเลยนะคะ ตำซั่วไข่เจียวนะคะ ไข่ครูตั๊กเย็นแล้วให้เย็นนิดนึงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
คนในครกเลย
คนในครกเนี่ยค่ะ
ให้มันซึม
มันแซ่บเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะหอมอะไรหรือเปล่าคะ ผักชีฝรั่งเห็นไหม ไข่เจียวฟูกรอบของครูตั๊กนะคะตำซั่วไข่เจียวฟูกรอบ เราดูต้องกิน
ร้านส้มตำไปเพิ่มเมนูได้นะฮะ เขาจะมีขายไหมเคยเห็นมีร้านไหนขายอย่างนี้ไหม
แล้วแต่น่าจะไม่ได้นะ
แต่จะไปสั่งเขานะแต่ร้านเขาจะแบบถ้า มันจะช้าเขาไง
มันจะขาที่ไข่เจียว
มันช้าที่ไข่เจียวแล้วแบบมันต้องเจียวแบบนี้เนาะ
เจียวกรอบๆเลยค่ะ
มันถึงจะเข้า มันถึงจะเข้า
รับรองกรอบอร่อยนะคะ สำหรับ ตำซั่วไข่เจียวกรอบครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะคะเพื่อนๆ หอมอร่อยเลยทั้งมะนาวทั้งมะขามนะคะทั้งไข่เจียวกรอบของครูตั๊กนะคะ สุดยอดค่ะ
พี่โดหวัดดีครับพี่ยัง
สวัสดีครับย่างสวัสดีครับย่างสวัสดีครับสวัสดีครับ
หวัดดีครับ FC ก่อนหวัดดีครับ FC ก่อน
เพื่อนๆมาทานด้วยกันนะคะ
นี่แล้วครูตั๊กจัดผักมา อลังการมากอลังการมาก
แล้วเขาไอ้คนนะคะ
นี่ฮะ ของพี่โด กินอันนี้ไม่ work แน่
นะ
อ่ะโดกินเลย
ได้
เลยอืม
แต่ว่าเดี๋ยวจะแกล้ง
ส้มตำ
ให้กินไข่เจียว
ส้มตำไข่เจียวกรอบตำซั่วไข่เจียวนะลูกอร่อยนะ
ไข่เจียว อ่ะโดทานเลยครับ
อืม
อันนี้
ตอก
แล้วก็อันนี้อยู่อีกคลิปหนึ่งนะฮะอันนี้เนี่ยกินด้วยกันได้อันนี้คลิปนี้คลิปที่แล้วอะไรนะ
ผัดหมูสับ พริกป่น
เนี่ยเพื่อนๆไปติดตามสูตรครูตั๊กในคลิปอันนี้เสริมพี่โดโด ใครให้มานะขอบพระคุณนี่ยัง
นะฮะ
อ๋อ ที่โรงเรียนนะคะ
เพื่อนครูให้มา โดกินเลยโดจะเอาอะไรเอานะพ่อหยิบให้อ่ะ นี่อ่ะ
ของทะเลแก
เดี๋ยวพ่อใส่ให้ดีกว่าโดโดมือหนัก ใส่ที่ไข่ บางคนบอกว่า พี่โด ทำไมต้องคอยนี่คือเขา สิ่งหนึ่งที่เขามีปัญหาก็คือว่าเขา ควบคุม กำลังตัวเองไม่ค่อยได้ มา ชิม
กรอบมาก
ใช่ไหมนี่ผมตักเอาตรงไข่เจียวมาด้วยฮะ ตักเอาตรงไข่เจียวมาด้วยเป็นตำซั่วมี มะเขือหน่อยมะเขือหน่อย ขอน้ำหน่อย น้ำลาย <laughs> น้ำลายอ่ะคุณตัก นี่
อืม
อร่อยไหม
หมูสิ
กินไข่อย่างเดียว มันนัว
มันเข้าเนื้อ ไข่มันดูดเอาน้ำส้มตำเข้าไป
อร่อย
อร่อยมาก ให้พี่โดลองกินเอาไข่เจียวที่มีน้ำส้มตำ อ่ะ work ไม่ work พี่โดจะกินไหม กินคำนึงก่อน
พี่โดเอาไหม
ลูกอีสานหัดให้กินปลาร้า
พี่โดเอา
ไข่เจียวไหม <laughs> เอาไหม
พี่โดเอาเลย
เอาไหมไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปฝืน ไม่ต้องไปฝืนฮะ
เขาของชอบของเขานั้นอยู่แล้ว
เด็กออทิสติกนี่พอ
เขาชอบของเขาอยู่
คือทีละอย่าง เขาทีละอย่างเขามีของชอบของเขาอยู่แล้ว เขาก็จะทีละอย่าง แต่ถ้าเกิดทานอันนั้นแล้วเดี๋ยวหมดแล้วก็อาจจะหันมาสนใจเมนูนี้
มันแซ่บมากเลยมันกรอบไข่เจียวมันกรอบ
นี่ครับ ขอเปลือกมะนาว มันหอมไข่เจียว มันนัว
อืม
ถ้ามีข้าวเหนียวก็ คุยได้นะ คุณตั๊กก็ไม่กินข้าว นี่ครับ
ยังกินอยู่เลยไม่ทานข้าว
ไข่คุณตั๊กก็ใส่ไปตั้ง4 ฟอง
อืม
เพื่อนๆลองไปทำทานนะเนี่ยอร่อยมากเลยเขาบอก
ผมเอา ใช่ครับ ลองดูครับ
เบอร์
คือเอาเมนูนี้มาแนะนำเนี่ยเพราะว่า คงจะให้ร้านเขาทำก็ต้องเป็นร้านสนิทจริงๆเนาะ เป็นร้านที่ดูด้วยแอบกินหมู
เออ
<laughs> ตักเลยโดตักได้เลย เพราะว่าร้านที่เขาทำเร่งรีบอะไรเงี้ยอาจจะเสียเวลาในการเจียวหรือว่าถ้าร้านไหน จะไปเพิ่มเมนูก็ได้นะครับ
อร่อยนะ
มะเขือ
ขนมจีนคุณตั๊กก็ต้องนึ่งก่อนนะคะที่เอามาทำ มันนึ่งให้มันหอมมันนิ่ม
โดกินน้ำพริกหมูแล้ว
อร่อยใช่ไหมพี่โด้ กินไป
ก็ต้องขอบคุณ FC นะครับที่ถามมาเรื่องโดโด้บอกว่า เอ๊ะดูก็คือ FC ที่ติดตามเนี่ยก็จะเห็นว่าบางทีโดโด้พฤติกรรมจะเปลี่ยนไปอย่างนู้นบ้างอย่างนี้บ้างดูกันมาหลายปีนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้แหละครับ ออทิสติก เขาก็จะมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆนะเขาถึงจะเรียกว่าจะต้องมีการปรับพฤติกรรมกันตลอดชีวิตนะฮะ แล้วก็ ที่คุณตั๊กพูดไว้ต้นคลิปว่าที่จริงวันนี้เป็นวันลอยกระทง ไม่พากันไปไหนเหรออะไรอย่างเงี้ย ผมน่าไปมาแล้ว แล้วก็วันลอยกระทงคลิปนี้อาจจะออกหลังวันลอยกระทงนะฮะ แต่วันลอยกระทงผมก็จะ ไปเก็บภาพบรรยากาศลอยกระทงที่ในพื้นที่ของเขตบางกอกใหญ่ นะครับของวัดอรุณนะซึ่งเป็นไฮไลท์ลอยกระทงปีนี้เป็นไฮไลท์ถ่ายทอดสดด้วยนะเพื่อนๆถ้าอาจจะได้ดูคลิปไปแล้วล่ะเพราะผมจะทำคลิปออกในคืนวันลอยกระทงเลย แต่ว่า ทำไมไม่พาโดโด้ไปอะไรอย่างนี้ เพราะว่าโดโด้เนี่ยไม่ชอบเสียงดังเนาะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเขาจะมีภาพจำว่าเขาเคยไปงานลอยกระทงหรือไปงานที่คนเยอะๆเนี่ยแล้วมีการจุดประทัดจุดพลุเสียงดังเนี่ยโดโด้จะกลัวฮะ เพราะนั้นคลิปวันลอยกระทงเนี่ยจะไม่มีโดโด้ แล้วแต่ก็โดโด้ก็อยู่กับครูตั๊กและครูตั๊กก็มาเตรียมทำกับข้าวทานกันในบ้าน นะครับก็เป็น autistic life skill เนาะครูตั๊ก
สำหรับ
เป็นไง
<laughs> ตำซั่วไข่เจียวกรอบของครูตั๊กนะคะเพื่อนๆลองไปทำนะมันอร่อยมากเลยมันไข่มันกรอบเพราะว่าบีบมะนาวแล้วก็ ทอดไฟแบบ กลางๆไปหาอ่อนนะคะน้ำมันก็ยังคงเดิมนะคะไม่อมน้ำมันแน่นอนค่ะ ค่ะคุณยังไงครูตั๊กก็ ให้ FC ไปลองทำทานและเพื่อนๆนะคะแล้วก็ฝาก FC กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เมนูครูตั๊กเยอะๆนะคะครูตั๊กก็จะได้มีเมนูออกมาเรื่อยๆนะคะทำงานด้วยทำคลิป ทำอาหารทานที่บ้าน ของเรานะคะสบายๆนะคะ ค่ะยังไง ก็ฝาก FC นะคะ วันลอยกระทงก็ขอให้ลอยอย่างมีความสุขนะคะ วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะครูตั๊กก็พาเด็กๆทำกระทงประดิษฐ์กระทงสวยงาม
ใช่ครับ
แล้วก็ร้องเพลงรำวงที่โรงเรียนก็สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่งนะคะกับเด็กๆค่ะขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะค่ะขอบพระคุณมากนะคะ FC และเพื่อนๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
นะครับ
สวัสดีครับ เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณครับ
ว่า
บ๊ายบาย
มา
อืม อร่อยอร่อยอร่อย เรามีกรอบๆเนี่ยเอากรอบๆนี่มาจิ้มได้เนี่ย อืม
เกี๊ยวกรอบ
อืม แล้วกรอบ โดโด้แอบกินเร็ว พ่อขอกินชิ้นหนึ่ง